สวัสดีครับ เช้านี้พามาเบิ่งข้าวอยู่ในนาอีกแล้วนะครับ มื้อนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปีหกหกนี่ละนะครับ ตอนนี้ข้าวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็อายุสิบหกมื้อนะครับ สิบหกวันผ่านไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งนะครับ ไฮ่ทั้งเทิงก็มีนะครับ ของผมก็มีอยู่เท่านี้แหละนะครับ สองไร่ พอได้กินมุมปี บ่ได้เฮ็ดขายนะครับ อันนี้เป็นข้าวกขครับ อันนี้คือกขหกครับ มีไฮ่เดียวครับกขหก บ่ถึงไร่นะครับ ประมาณ สามงานนะครับ ประมาณสามงานนะครับ ข้าวกขมี แปลงเดียว นะครับน้อยๆ ประมาณสามงาน แต่ว่าปีนี้ผมเฮ็ดข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวเจ้ามะลิ เฮ็ดหลายแน่นะครับก็ประมาณไร่ ไร่กว่าๆนะครับ ทั้งหมดนี่ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวรวมกันแล้วมันสองไร่สามงานครับ สองไร่สามงาน จะเป็นข้าวเจ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้าวเหนียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะว่าข้าวเหนียวไม่ค่อยได้กินครับ นี่ครับ ที่จริงผมก็บ่อยากได้น้ำไว้หลายเด้นะครับ อยากเอาไว้แค่นิดเดียว แต่ว่า เพื่อเพื่อฝนมัน ทิ้งช่วง เดี๋ยวสองสามมื้อมันก็ลดลงระดับมันก็จะพอดีนะครับ ตอนนี้ก็ให้มันทนๆเอาสักก่อน <laughs> ให้ทนๆเอาสักก่อน นะครับ ว่า ถ้ารอดสองสามมื้อไปนี่ก็โอเคแล้วนะครับ ดีแล้ว มันก็จะพอดี เขานั่นก็จะ ใส่ได้แล้ว แต่ผมว่าถ้าน้ำลดลงอีกจักน้อย ประมาณอายุข้าว ยี่สิบ วันเนี่ยผมก็จะมาหว่านปุ๋ยนะครับ ยี่สิบ วันขึ้นไปครับ จะมาหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทันได้หว่าน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็ข้าวเจ้าครับ นี่ก็ข้าวเจ้านะครับ อันนี้ก็ข้าวเจ้าครับ นี่ครับ บ่ทันได้มีหญ้านะครับบ่ทันได้มีหญ้า ทางล่างเป็นข้าวเหนียว สันดอกว้านะครับ สิบหกวันผ่านไปนะครับ ไวเหมือนโกหก ตรงแดงๆที่เห็นดินแดงๆนี่นะครับบ่แม่นว่ามันบ่เกิดเด้ครับ เกิดอยู่ครับ แต่ว่า เลี้ยวไปมันทำบ่ค่อย บ่ค่อยเห็นในกล้องครับ แต่ว่า เบิ่งด้วยตาเปล่าสายตาจริงอยู่ข้างนอกนะครับ จะเห็นหลายนะครับ มันมันบ่คือพวกที่มีน้ำซุ่มๆครับ ถ้ามีน้ำซุ่มๆนี่ ต้นเขามันจะงามกว่าตรงที่มัน บ่มีน้ำครับ นี่นะครับ ให้เบิ่งแบบลักษณะนี้ นะครับ นี่ มันมีเขาอยู่ด้วยครับ มันมันจะเป็นต้นประมาณนี้แหละนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิป ต่อไปก็จะเป็น หลังยี่สิบวันนะครับ ตอนนี้สิบหกวันแล้วครับ บัดให้ปุ๋ยพุ่นละ ผมจังสิมาถ่ายเบิ่งอีกครับ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ